สวัสดีครับ ผมบอส Mint New Face นะครับผมวันนี้ก็จะมาแสดงความสามารถพิเศษนะครับ ก็คือเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงนะครับผมโอเค เหมือนเธอนั้นเป็นเช่นดอกไม้ สวยงามเกินกว่าใครคนไหน ขอเดินจูงมือเธอได้ไหม หัวใจฉันคงไม่หยุดยิ้ม นั่งมองทุกทียังน่ารัก เหมือนครั้งแรกที่เราพบกัน ยังคงน่ารักเช่นวันนั้นฉันตกหลุมรักเธออีกแล้ว โอ้ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ยังไงไว้เจอกันนะครับ